สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ข้อที่สองผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าการสูบกัญชาเป็นวิธีการรู้สึกถึงฤทธิ์ทางยาและโดสทางยาสำหรับตัวเอง ในปริมาณที่เขาหยุดได้ เพราะเรื่องนี้อย่าบอกนะครับทุกคนเท่ากัน receptor ของมนุษย์ไม่เท่ากันครับ ดังนั้นกระบวนการสูบจึงเป็นกระบวนการที่ค่อยๆรู้แล้วหยุดได้ครับ อย่าเพิ่งไปปฏิเสธมันทั้งหมดนะครับอันนี้ข้อที่สอง ท่านจะเรียกว่าทางการแพทย์หรือนันทนาการก็แปลว่าคนคนนั้นเขาจำเป็นต้องมีการใช้หรือคิดว่าเขาต้องใช้เอาละครับ กลับมาเรื่องหนึ่ง คนจำนวนหนึ่งเนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่ามึนเมาแล้วกันนะครับสุราบุหรี่ เหล้ายาบ้าเฮโรอีนโคเคน ทำไมเขาถึงใช้ครับ แปลว่าเขาต้องการหลุดพ้นจากสิ่งแวดล้อมในชีวิตจริงเพื่อไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง คือปัญหาครอบครัวใช่ไหมครับ ถ้าคนเราในบ้านเรามีครอบครัวที่แข็งแรงเนี่ยอะไรก็ไม่สูบครับต่อให้มันมีอยู่ใต้ดินกัญชาเกลื่อนเมืองเลยนะมันกัญชาเต็มเมืองก็ยอดคนที่เข้าโรงพยาบาลกัญชาไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับทำไมอะครับ ก็แปลว่าความเข้มแข็งและรากฐานของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าตัวสิ่งแวดล้อมที่ยั่วยุเสียด้วยซ้ำไป ประการถัดไปที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าที่เนเธอร์แลนด์นะครับเขาให้กัญชาเป็น soft drug หมายถึงว่าเป็นยาอย่างอ่อนเพื่อมาแก้ปัญหา hard drug ยาที่รุนแรงเช่นเฮโรอีนยาบ้าเพราะมันก่ออาชญากรรมหนักครับ และในประเทศไทยเนี่ยเกิดกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก นายแพทย์ปัตพงศ์เกตสมบูรณ์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำเสนอที่กรมการแพทย์แผนไทยเอง คือมีคนใช้ยาบ้าจนเจ้ามีดเนี่ยไปฆ่าแม่ตัวเอง หายด้วยการสูบกัญชาครับ กลับมาเป็นคนปกติ และตรงกับการแพทย์แผนไทยที่ใช้กระท่อมกัญชาเข้าตำรับเพื่ออดฟินครับ ซึ่งเสพติดแรงมาก และในเมืองนอกก็เริ่มใช้กัญชาและกระท่อมในการบำบัดยาเสพติด ตกลงเราจะเห็นโอกาสหรือเห็นแต่โทษ มันอยู่ที่ปัญญาครับ ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไร ทุกท่านอาจจะไม่ทราบว่าความประสบความสำเร็จเนเธอร์แลนด์ไปถึงขนาดไหนในการลดอาชญากรรม ทุกท่านไปค้นดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรือนจำว่างครับ จากนักโทษ ต้องแปลงเรือนจำไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แปลงไปเป็น theater ไปเป็น museum ไปเป็นโรงเรียน แต่ก็ยังเหลือเรือนจำว่างๆอยู่ครับ ต้อง import นักโทษจากต่างประเทศ มาใช้คุกในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ แล้วเขาใช้มา สี่สิบ กว่าปีนะครับ กัญชา ถามว่าตกลงเราคิดว่ากัญชามันเป็นประโยชน์หรือโทษ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการทั้งนั้นแหละครับ โคโลราโด เนเธอร์แลนด์ ไอ คิว เท่าไหร่ครับ สูงกว่าเด็กไทยทั้งหมดเลยครับ ทั้งที่มีการใช้กัญชากันอย่างต่อเนื่อง แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องกัญชาครับ มันยังเป็นเรื่องอื่น เวลามีทำสงครามอคติทางการแพทย์ในการรบกับสงครามกัญชา ผมย้ำนะครับ สงครามเนี่ยเป็นการรบทางข้อมูลข่าวสาร มีแพทย์ผู้เสียผลประโยชน์ เภสัชผู้เสียผลประโยชน์จากยาชนิดอื่นเนี่ยโจมตีอย่างหนัก เช่น ปะปนเอาคนใช้กัญชากับเหล้าและบุหรี่ที่ใช้รวมกันกับยาบ้า แล้วก็ไปลงโทษว่าเพราะเขาใช้กัญชา ทั้งที่คนใช้กัญชาไม่ก่อวิวาทนะครับ คนใช้กัญชาหลับครับ หมดแรงครับ อารมณ์ดีครับ นี่คือสภาพที่แท้จริง อย่างมากเขาก็ตำรวจที่อยู่ในกรรมาธิการท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกเลยว่าจับผู้เสพกัญชาง่ายกว่านักโทษอย่างอื่น ผู้ร้ายคนอื่น เพราะว่าหิ้วปีกอย่างเดียวเพียงแต่ว่าน้ำหนักเขาเยอะต้องแบกหนัก เพราะเขาหมดสภาพครับ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงความเป็นห่วงเรื่องกัญชาแล้วขับรถจริงครับ เพราะว่าถ้าเมาแล้วขับรถมันอันตราย แต่จะบอกว่าถ้าวัดตามพื้นที่ระยะทางที่ขับปรากฏว่าในมุมของรัฐที่ใช้กัญชาจำนวนชั่วโมงที่เดินทางมันลดลงครับ เพราะเขาหลับก่อนครับ แม้ว่าจำนวนจะเพิ่มขึ้นของกัญชานะครับแต่นับจำนวนโดยรวมของระยะทางแล้วเนี่ยมันลดลงแปลว่าคนส่วนใหญ่ ใช้กัญชาแล้วก็หลับครับไม่ได้ไปไหน และที่สำคัญก็คือโมเดลที่ขอนแก่นเนี่ยที่เราเห็นเลยเราตั้งความหวังเลยว่า เขาใช้บำบัดคนที่เขาติดยาบ้าได้จนกระทั่งกลายเป็นอะไรรู้ไหมครับ กลายเป็นคนปลูกพืชออร์แกนิกกลายเป็นผู้บรรยายให้ตามโรงเรียนและชวนคนติดยาบ้าคนอื่นๆมาหลุดพ้นจากยาเสพติดยาบ้ามาเป็นพลเมืองคนปกติจากกัญชาครับ จากกัญชาอย่างเดียวเลยซึ่งตรงตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยผมจะไม่ประหลาดใจและผมจะเห็นด้วย ถ้าจะมีใครส่งเสริมให้มี sandbox และบอกว่าเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดโดยการใช้กัญชาครับ เพราะนั่นคือการคืนพลเมือง ของคนไทยให้กลับมาพัฒนาประเทศได้ทำไมเราไม่มองแบบนี้บ้างครับ ผมคิดว่า พืชชนิดหนึ่งมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเพราะธรรมชาติมีเหตุผลในการให้เขาขึ้นครับ กัญชาแดดดีทุกอย่างดีมันถึงขึ้นมาให้เราได้ใช้อะครับ ธรรมชาติสรรสร้าง ในประเทศใดมีโรคใดเขาก็กำหนดให้พืชชนิดนั้นโผล่ขึ้นมาเพื่อมาใช้เป็นสมุนไพรถ้าเรามีปัญญาครับอันนี้เป็นไปตามหลักการแพทย์แผนไทยครับ เพราะฉะนั้นแล้วความผิดจึงไม่ใช่พืชครับ ความผิดคือมนุษย์ต่างหากที่เราจะใช้กันอย่างไร ในการแพทย์แผนไทยรสยาทั้งเก้ารสมีทั้งสรรพคุณ มีทั้งอีกคำหนึ่งที่เรียกว่าแสลง แปลว่าในพืชรสเดียวกันเนี่ย ถ้าคุณใช้นานเกินไปเกิดโทษได้ใช้ผิดคน ไม่เหมาะสมก็เกิดโทษได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับกัญชาเลยครับ ดังนั้น ผมอยากจะหยิบยกในกรณีนี้นะครับว่า บทเรียนที่เราจะได้จากกัญชาเนี่ยไม่มีสิ่งใดจาก พระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านพระราชทานเอาไว้ในเรื่องสมุนไพรความดังนี้นะครับและจริงๆตรงมากเลย สมุนไพรไทยนี้มีค่ามาก พระเจ้าอยู่หัวทรงฝากให้รักษา แต่ปู่ย่าตายายใช้กันมา ควรลูกหลานรู้รักษาใช้สืบไป เป็นเอกลักษณ์ของชาติควรศึกษา วิจัยยาประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมัย รู้ประโยชน์รู้คุณโทษสมุนไพร เพื่อคนไทยอยู่รอดตลอดกาลครับขอบคุณครับ
ครับก็ในช่วงสุดท้ายนี้ผมอยากจะกลับมาเรื่องของคณะเรานะครับ ทางพี่สุชาติทางนายกสุชาติเคยพูดถึงอาจารย์แม่อาจารย์สุพรรณีชัยอัมพรเนี่ยวิชาแรกที่ผมเรียนที่นี่เนี่ยพี่ๆรุ่นยี่สิบสี่คงจำได้ท่านบอกว่าระบบสังคมเนี่ยเป็นระบบใหญ่นะ มีระบบย่อยแบ่งออกมาเป็นหกระบบนะครับเริ่มจากระบบครอบครัวนะครับระบบการศึกษานะครับระบบสาธารณสุขนะครับระบบการเมืองเศรษฐกิจนะฮะระบบความเชื่อนะครับแล้วก็ศาสนา นะครับกฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจครับกฎหมายนี่คือมนุษย์สร้างนะครับไม่ได้ออกมาจากสวรรค์หรือลงมาจากที่ไหนนะครับเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้สังคมเรามีอยู่อย่างปกติสุขนะครับ แต่กฎหมายของเมืองไทยเนื่องจากว่าเราใช้กฎหมายมาจากหลากหลายประเทศมาเป็นกฎหมายไทยไม่ว่าจะเป็นระบบของ civil law นะครับ French law นะครับนโปเลียนระบบญี่ปุ่นเยอรมันเนี่ยมันทำให้มีสองแนวคิดของของกฎหมายไทยครับอย่างที่หนึ่งคือ ทำอะไรก็ได้ที่กฎหมายไม่ห้าม นะครับ ฟังดีๆนะครับอันนี้ความเชื่อที่หนึ่งทำอะไรก็ได้ที่กฎหมายไม่ห้ามกับอย่างที่สองทำอะไรได้เท่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ ความเชื่อนี้ยังอยู่ทุกวันนะครับถ้าเห็นนักกฎหมายบางคนที่เขาพูดคำว่าหิวแสงเนี่ย ที่ออกทีวีกันเนี่ยเขาก็เห็นไม่ตรงกันเพราะว่านักกฎหมายเราเนี่ยก็คือเป็นนักกฎหมายที่ทำให้บ้านเมืองเราวุ่นวายถึงทุกวันนี้นะครับผมยืนยันได้เลยเพราะว่าความเชื่อที่แตกต่างกัน คราวนี้ต่อมาเนี่ยอาจารย์แวร์ท่านก็สอน อีกอย่างหนึ่งผมจำได้ตลอดนะจำอย่างอื่นไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> นี่นี่จำได้อย่างอาจารย์แวร์บอกความจริงไม่ได้มีหนึ่งเดียว ผมคิดว่าการเสวนาวันนี้ทำให้เห็นความหลากหลายของนโยบายกัญชาผมเองไม่ได้คัดค้านแต่ผมคิดว่าทำไม นักการเมืองถึงไม่ออกนโยบายให้เราหาเสียงเราลงให้เขาว่าจะปฏิวัติการศึกษา ผมลงคะแนนผมจะพาพวกไปเพราะว่าการศึกษาเรามันล้มเหลวเด็กมันไม่มีปัญญาครับ เด็กมันสอนให้จำอย่างเดียวนะเด็กไม่ได้สอนให้คิดเด็กสอนให้ตอบคำถามให้ได้เด็กไม่เคยถูกสอนให้ตั้งคำถามครับ อันนี้แหละครับเด็กเขาก็จะโตมาอย่าง มีท่านไหนไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนเลนมั้งครับ ท่านไหนไม่เคยเห็นยกมือได้เลยครับ ผมถามว่า ประกาศติดว่าห้ามเดินลัดสนามคนคนหนึ่งก็ไปบอกว่าวิ่งก็ได้นะครับ สมัยผมเนี่ยเดินข้ามสะพานควายเนี่ยถูกปรับยี่สิบบาทหลายๆท่านจำได้ไหมครับมีปรับยี่สิบบาท ผมก็ไปยืนดูมีคนหนึ่งให้สี่สิบบาทคนที่ถูกปรับด่าทำไมคุณไม่ให้ผมสี่สิบไอ้นั่นบอกว่าเดี๋ยวผมจะเดินกลับครับ นี่คือประเทศไทยครับอาจารย์ภูมิพูดเรื่องภาษีผมดีใจนะครับแต่ผมทำวิจัยเรื่องภาษีนี่ท่านเชื่อไหมครับ เจ็ดสิบล้านคนท่านว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีกี่คนครับตอนนี้ นิดเดียวครับอาจารย์มันเทพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่คน หนึ่งพัน คนที่ควบคุมประเทศไทยอยู่ตอนนี้ครับ ควบคุมนโยบายว่าเราจะหันซ้ายหันขวา หนึ่งพัน คน หกตระกูลผมไม่กล้าพูดเพราะผมประกันตัวเองไม่ได้ไม่มีใครประกันตัวผม นโยบายกัญชาเช่นกันครับ ทำไมเราไม่ออกกฎหมายก่อนทำไมเราไม่สร้างให้คนได้เรียนรู้ก่อนว่าพิษโทษเป็นยังไงมีโทษหรือมีคุณอนันต์หรือมีหรือมีมีมีภัยต่างๆแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วค่อยเอากฎหมายเนี่ยมาควบคุม เราเรียนรู้จากกระท่อมแล้ว เราเรียนรู้จากว่าปลูกยางแล้ว ปลูกกันใหญ่เลยครับขึ้นไปสามร้อย สี่ร้อยตอนนี้เหลือมาเท่าไหร่นะครับ หกสิบบาทใช่ไหมครับหรือว่าต่ำกว่านั้น ใช่ไหมครับพี่จิ๋มแล้วปาล์มล่ะครับพี่จิ๋ม ฮะแล้วแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงครับคือคือผมคิดว่าการสร้าง องค์ความรู้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ทำไมนักการเมืองปัจจุบันเนี่ยถึงไปมองประโยชน์ ส่วนหนึ่งไม่ใช่ประโยชน์ส่วนรวมผมใช้คำนี้ดีกว่า การศึกษาเรามีปัญหามากนะครับระบบสาธารณสุขก็มีปัญหาจริงๆแล้วต่อไปเนี่ยถ้ามันเป็นขยายเรื่องของการใช้เฉพาะการแพทย์ได้จริงเนี่ยแล้วขยายไปค่อนข้างขยายเป็นทีละ step ผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดออกมาลักษณะนี้เนี่ยก็คงต้องดูอนาคตนะครับอาจารย์บรรเทพอาจารย์ภูมิครับว่าจะเป็นไงผมจะขอ ขอขอน้องเอเอ่อสไลด์สุดท้ายของผมนะครับเนี่ยครับผมเขาจะขอบทสรุปที่ผมจะบอกคือมันแค่เป็น the end of the beginning เราไม่รู้หรอกครับอนาคต เรื่องกัญชาจะเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย การที่จะมากำกับผมมีส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับพรบวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับเป็นสิ่งที่ผมผมรักมาตลอดผมอยากเห็น Social Enterprise นี่เป็นยังไงอาจารย์มันเทพครับ ร่างที่เข้าไปกับร่างที่ออกมาเนี่ยหนังคนละม้วนครับอาจารย์ครับ อาจารย์ก็อยู่ด้วยในเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ร่างพรบกัญชากัญชงเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ต้องลุ้นนะครับทั้งสองท่านว่าจะเป็นไงขอบคุณมากครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง